มาดูกันว่ารักทางไกลนะคะ ในช่วงนี้ความรักจะเป็นอย่างไรนะ วันนี้ Pick a Card นะคะของเรามีตัวเลือก 3 กองนะคะ ตั้งสมาธิแล้วก็เลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ ให้ระวังนะคะ เพราะว่าความเหงาเนี่ยมันอันตรายนะ ระวังว่าอีกคนนึงอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องการความอบอุ่น หรือว่าต้องการที่จะไปสร้างครอบครัวกับคนอื่นก็ได้นะคะ เพราะเขาอาจจะมีความคิดว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันไกลกันเกินไปไม่เข้าใจกันแล้วก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้ใช้สติในเรื่องความรักด้วยนะคะสำหรับกองที่2นะคะ คนที่คุณคบอยู่ที่เป็นรักทางไกลเนี่ยนะคะ บอกเลยว่ารักครั้งนี้มันต้องมีการปรับตัวเข้าหากันเยอะมาก บางคนอาจจะต้องปรับในเรื่องของ time zone ที่ไม่ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดีนะคะ นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีคนที่เขาเล็งแฟนคุณอยู่นะคะ แล้วแฟนคุณก็อาจจะมีการเผลอใจไปนอกใจได้นะคะ กองที่ 3 ความรักทางไกลนะคะ ดูเหมือนว่าก็จะมีปัญหาทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยด้วยความที่แบบว่าคนมันคิดถึงกันนะคะ เขาอาจจะคิดถึงคุณอยากอยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลานะคะ แต่เร็วๆนี้มีเกณฑ์ว่าเขาจะได้เดินทางมาหาคุณนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเรื่องที่ต้องระวัง เพราะว่ายิ่งคุยกันก็ยิ่งทะเลาะกันบ่อย เพราะฉะนั้นรีบเดินทางมาหากันจะดีกว่าค่ะ ถ้าอยากดูดวงหรือมีคำถามอยากทราบเรื่องอะไรอีกนะคะ ให้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ